คนหนึ่งยังทำทุกทางเพื่อความรักจึงคอยทุ่มเททุกอย่างอยากเป็นคนสำคัญอยู่ในสายตายังหวังรอสักวัน แต่อีกคนกลับไม่สนใจ ทำอะไรก็เหมือนว่าไม่ต้องการยังไม่เคยเห็นใจไม่เคยหันมาเฉยชาอยู่อย่างนั้นยิ่งใกล้เธอแค่ไหนก็ยิ่งเหมือนเป็นแค่ลมพัดยิ่งฝันและยิ่งฝืนก็ยิ่งจะทรมานเหนื่อยพอแล้วที่พยายามจะมีเธอรักแต่ไม่ได้ ให้รักเธอถึงหัวใจคงไม่พอรู้แล้วว่ารักไม่มีความหมายเพิ่งเข้าใจ ว่าคนมันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่อยู่ดี
คนมันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่อยู่ดี ติดหูติดปากง่ายมากค่ะคุณผู้ชมมาฟังเจ้าของเสียงดีกว่านะคะ คุณปั้น Basher ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหเพลงนี้ดังแน่ๆเลยปั้น
โอ้ขอบคุณครับ
<laughs> รู้สึกว่ามันร้องแล้วมันคลอตามได้เลยอ่ะ
ติดหูใช่ไหมครับ
ติดหูง่ายมากนี่ฟังรอบเดียวเนี่ย
ครับ
ใครแต่งอ่ะ
ก็จริงๆก็ได้คุณนัท Basher นะฮะแต่งแบบว่า
อ๋อทีมเดิม
จริงๆแล้วเรื่องของคอนเซปต์เพลงก็ได้เราเขียนเพลงตอนนั้นสมัยอยู่บ้านเก่าฮะ
ค่ะ อ่า
ก็ได้พี่เอกธเนศเนี่ยแหละฮะเป็นคนแบบ
อ่า
ขีดเส้นคำนี้ไว้
ค่ะ
นะพวกเราก็เลยนึกถึงคำนี้ตลอดแล้วก็เอามาตอนพอได้มีโอกาสออกเดี่ยวอะไรเงี้ยก็เลยเอาคำนี้มาใช้ครับ
อ๋อ ค่ะ คำว่า
คนไม่ใช่คือไม่ใช่
โอ้โหเป็นปรัชญาด้วยนะเนี่ย
ใช่ครับผม
<laughs> เพราะฟังดูเนื้อเพลงแล้วเนี่ย ต่อให้เราพยายามขนาดไหน
ใช่
ทุ่มเทขนาดไหนเสียสละขนาดไหนยอมเจ็บตัวขนาดไหนก็มันไม่ใช่อ่ะปั้น
ใช่ครับ ใช่ ครับผมจริงๆมันมาจากคำว่าของสิ่งไหนจะเป็นของเรา
เออ
อยู่เฉยๆเดี๋ยวก็มาฮะ
อ๋อไม่ต้องไปวิ่งหา
ของสิ่งไหน มันจะไม่ใช่ของเราเนี่ยต่อให้เราพยายามใช้เงินเท่าไหร่ทุ่มเทอะไรมันก็ไม่ใช่อยู่
เออเออเออ เออ ยิ่งวิ่งหามันก็ยิ่งวิ่งหนีอะนะ
ใช่ครับผมใช่ครับ
โอ้โห มาแนวเศร้าเลยนะเนี่ย
<laughs> เศร้าแบบเข้าใจครับผม
อกหัก แต่กว่าจะเข้าใจกระอักเหมือนกันนะ
ใช่ <laughs> ครับ
<laughs> หายไปไหนมาปั้นเดี๋ยวเล่าถึงเรื่องราวตัวเองก่อน
ก็ช่วงที่หายไป
หายไปพักนึงเลย
ตอนนั้นเราย้ายบ้านมาอยู่โมโนครับโมโนมิวสิกตอนนั้นพวกผมก็ปั้นนัดโฮมย้ายมาหมดเลยฮะ
อ่าฮะ ค่ะ ค่ะทั้งทีมทั้ง
ก็
Basher แหละ
ใช่ทาง Basher ก็ตอนช่วงนั้นก็มาทำเบื้องหน้าด้วยเป็น
อ่า
Status Single
ค่ะ
มีเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่อง
อ่า
Art Idol ชื่อเพลงว่าระยะประชิดนะฮะแล้วช่วงนั้นก็ไปเป็น
อ่าฮะ ค่ะ
ทำเบื้องหลังอย่างพวกผมก็เป็นทำเพลงให้กับ G20 Candy Mafia Evo 9 ครับ C ครับผม
อ๋อ สาวๆทั้งนั้นเลยอ๋ออีโอนายผู้ชาย <laughs> โอ้ครับซีด้วยเหรอ
ใช่ครับผม
ตายแล้วน่าทำนะเบื้องหลังเนี่ย
<laughs> ก็จริงๆไปทำเบื้องหลังให้น้องๆ
<laughs> ติดใจเลยสิ
จริงๆทุกคนก็ยังอยู่ในเส้นทางดนตรีแหละฮะแต่ว่า
<laughs> เออ อืมอืม
อย่างผมเองก็ไปเป็นครูสอนร้องเพลงไป
ค่ะ อืม
คุมร้องไปแบ่งท่อนอะไรเงี้ยจนมีช่วงหนึ่งรู้สึกว่าเราคิดถึงเบื้องหน้าอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าเพื่อนๆไม่เอาละเพื่อนๆบอกอิ่มแล้วเรา
อ่า อ่า
วินชีวิตเราอยู่เบื้องหลังดีกว่าอะไรเงี้ยแต่ผมเองเรามีความสุขดีแต่ว่าเฮ้ยคิดถึงเบื้องหน้ามากเลยก็เลยทางผู้ใหญ่เขาก็ยื่นโอกาสด้วยว่าสรุป
อืม อ่า
Basher ว่าไง
อ่าฮะ
ยังออกอีกไหม
อืม
ทุกคนบอกอิ่มแล้วครับพี่แต่มีผมคนเดียวพี่ครับผมยังหิวอยู่ฮะ
ยังหิวอยู่
เขาก็เลยบอกงั้นปั้นไปออกเดี่ยวเลย
<laughs> ออกเดี่ยวเลยแล้วเพลงเดี่ยวเพลงซิงเกิลแรกก็คือ
ใช่คนไม่ใช่คือไม่ใช่เนี่ยแหละครับ
ค่ะ กลับมาที่งานเพลงบ้างเราก็เป็นอยู่เบื้องหลังอะเนาะพอผู้ใหญ่ให้โอกาสปุ๊บเราก็เลยออกมาซิงเกิลนี้
ใช่ครับ
คือเพลงนี่ว่าโดนแล้วนะ MV เนี่ย
ครับอยู่ข้างหลังนี่เลยครับ <laughs> ใช่ครับผม
พระเอกเรานะ จะเสียสละไปไหน เราเป็นไงเราได้มีส่วนแบบคอมเมนต์หรือเข้าไปช่วยอะไรเขาบ้างไหม
ด้วยอยู่มานานนะฮะทางผู้ใหญ่ก็เลยบอกว่าเป็น
อ่าฮะ
co-producer ไปเลยละกันนะฮะภายใต้บ้านใหม่ด้วยบ้านที่แตกมาจากโมโนมิวสิกที่ชื่อการันเรคคอร์ดครับผม
อ๋อ ค่ะ อ่า ค่ะอืม
ก็ในภาคของร็อก
อ่า
ก็มีส่วนเข้าไปดูทุกอย่างเลยฮะ MV นี่ก็ได้พี่กู
อ่าอ่า อ๋อ
ซึ่งเป็นผู้กำกับมือดีทำให้หลายคนแล้วฮะ
ค่ะ อืมอืม
ก็ได้มาคุยเรื่องพล็อตเรื่องหลายๆหลายๆอย่างกันแล้วรู้สึกว่ามันตีโจทย์คำว่าคนไม่ใช่คือไม่ใช่ได้เข้าใจง่ายดีอะไรเงี้ยครับผม
อ่า อืมอืมจริงๆถ้าเราตกหลุมรักใครเข้าไปแล้วนะ
ครับ
มันยากที่จะถอนใจเป็นอย่างนั้นไหม
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นครับ
<laughs> โดนเลยใช่ไหม คือจะทำให้แบบเราต้องเสียสละหรือเสียอะไรไปมากกว่านี้เราก็ยอม
ใช่เวลาคนเรามีความรัก เวลาคนเราที่ มีสิ่งที่ มุ่งหวังอะไรเงี้ยมักจะทำอะไรโง่ๆง่ายๆอะครับผ
อ่าอ่าอ่า <laughs>
มว่านะครับบางทีเรามองย้อนกลับไปเฮ้ยเราทำไปได้ยังไงนะแบบอย่างนี้อะไรเงี้ย
เออเออ เออ เออ ก็เพราะรักไงมันก็ปราศจากเหตุผลเหมือนกันนะมันเหนืออ่ยู่เหนืออะไรทุกอย่าง
ใช่ครับผม ใช มันเป็น moment ที่ถ้าคนไม่ได้อยู่อารมณ์นั้นมันพูดกันไม่ได้อยู่แล้วมาพูดกันตอนนี้มันเหมือนเป็นเรื่องตลกแต่ลองไปอยู่ในอารมณ์นั้นสิที่ไปหลงรักเขาอะไรเงี้ย
เออ อืม อืม เออจริงๆมาเป็นมางี้กี่คนละ
ครับผม
หรือไปทำเขาเป็น
จริงจริงๆเนื้อเพลงเนี่ยมัน จะบอกว่าเนื้อเพลง Basher นะฮะหรือ Status Single เกือบทุกเพลงมันเป็นเรื่องราวของชีวิต
อืม อืมอืม
ของผม
อ่า
บ้างของพี่นัทพี่โฮมบ้างซึ่งเราจะอยู่ในเหตุการณ์ตลอด
อ๋อ
แล้วเราก็รู้สึกอินง่ายเลยที่จะถ่ายทอดให้คนอื่นฟังอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่าอ่า ค่ะแหมพูดว่ามันอยู่ในชีวิตเราทั้งสามคน
<laughs>
ที่ขอพูดถึงเพลงเก่าหน่อยเสียดายของที่ชีวิตเราเปล่า
เสียดายของนี่จริงๆมันเป็นยุคที่เรา วัยรุ่นแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรา
เออ
ชอบมองผู้หญิงจีบหญิงอะไรอย่างงี้
เออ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 
ก็เลยได้พี่ป้อมสุรชัยพรพิมานแมนเนี่ยก็นั่งคุยกันว่าเฮ้ยพวกผมอยากได้เพลงแบบจีบหญิงแบบ
เออ เออเออ
รุกๆหน่อยแต่แบบจิ๊กโก๋นิดๆอะไรเงี้ยก็เลยได้เสียดายของมามันจริงๆมันคือชีวิตพวกผมนะฮะ
อ่าอ่าอ่า โอ้โห เออยุคนั้น
ยุคนั้นเรียนมหาลัยดีดกีตาร์จีบนักศึกษาใช
มีสาวเดินผ่านมาอะไรอย่างนี้นะเออ
่ใช่ครับผมครับ
ปล่อยเธอผ่านไปไม่ได้หรอกไม่รู้จักเธอไม่ได้หรอก
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ ยังจำได้ใช่ไหมครับ
จำได้โอ้เพลงนี้มันยุคพี่อ่ะ
<laughs> ครับผม
ขำขำกัน โดนมากอยากให้กลับมาทำใหม่นะคุยกันเร็วๆบอกผู้ใหญ่
ครับผม
สำหรับอัลบั้มนี้ต้องอัลบั้มไม่ได้นะเป็นซิงเกิลก่อนใช่ไหม
ก็จริงๆน่าจะเป็นอัลบั้มครับเป็น
มีแนวโน้มที่จะ
ใช่ครับ
ทำเพลงใหม่เรื่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมก็น่าจะเป็นอัลบั้มจริงๆอย่างอันนี้เป็นซิงเกิลแรกใช้ชื่ออัลบั้มว่า Retry
อ๋อ
Retry นี่ก็คิดกับทางพี่ป้อมสุรชัยพรพิมานแมนซึ่งเป็นคนเขียนเพลงเสียดายของนะฮะ
อ่าอ่า อ่า
เขาก็บอกว่าใช้คำว่า retry เหมือนแบบเราพยายามอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อเอาให้ได้เอาให้ได้
ตอนนี้เราหายไปนานอะไรเงี้ยมันก็ต้องกลับมาสร้างกันใหม่อะไรเงี้ยครับ
เออ อ่ะให้ฝากผลงานใหม่ดีกว่า
ครับ
คนไม่ใช่คือไม่ใช่
ครับผมก็
เพลงนี้อีกแบบนึงแต่ยังเป็นอารมณ์ Basher อยู่นะ
ใช่เป็นเพลงช้าในสไตล์
ค่ะ
Basher ใครที่คิดถึง Basher นะครับก็ฝากด้วยเพลงซิงเกิลแรกในฐานะศิลปินเดี่ยวครับคนไม่ใช่คือไม่ใช่นะฮะก็เพลงนี้จริงๆวงเราไม่ได้แตกพี่นัทพี่โฮมก็ยังมาช่วยทำงานกันอยู่เหมือนเดิมนะฮะแล้วก็
เออ ค่ะ อืม ค่ะ
เร็วต่อไปนี้ก็น่าจะได้ยินเพลงจากปั้น Basher มาเรื่อยๆครับผมแล้วก็
อืม ค่ะ
ฝากด้วยใครอยากพูดคุย
ค่ะ
ติดตามบรรยากาศคอนเสิร์ตหรือว่าการทำงานในห้องอัดอะไรเงี้ยก็เข้าไปที่ Facebook Fanpage นะฮะ Instagram แล้วก็
อืม
Twitter ก็ search ที่เดียวกันเลยฮะก็ปั้น Basher PUN BASHER ติดกันเลยครับผมก็ฝากด้วยแล้วก็คนไม่ใช่คือไม่ใช่ดาวน์โหลดได้ที่ดอกจัน
ค่ะ
3366999 โทรออกนะฮะแล้วก็ ทาง iTunes KKBOX Deezer มีหมดทุกช่องทางแล้วครับผมครับ
อื มค่ะ MV ก็น่าสนใจเป็นเรื่องราวเป็น
ใช่ครับ
story ที่บรรจงถ่ายทำชีวิตของคนคนหนึ่งที่จริงๆแล้วความรักก็คือความรักนะ
ใช่ครับ
แต่ว่าอาจจะดูแล้วสะท้อนให้เห็นว่าจริงๆเราควรจะทำตัวยังไงด้วย
ใช่ครับ
นะคะแหมไม่ว่าจะเป็น Basher หรือ Status Single มันก็หมายถึงสดถึงใหม่
ใช่ครับผม
ถึงแบบเนาะแบบมัน comfortable ไปหมดเลยอะ
ใช่ครับ
ก็มากี่ครั้งก็สดใหม่อยู่นะปั้นวันนี้ต้องขอบคุณมาก
โอ้ครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะดีค่ะ